อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคย นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะที่ไม่ได้เข้าโยกังเลยวันนี้ ก็มาทัวร์ฮอนบันสักหน่อยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วมีอะไรมันมาเพิ่มบ้างนะครับ ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเพราะไม่ได้เล่นนานมากนะเพื่อนๆคนไหนยังเล่นอยู่ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เออผมเข้าห้องเจ็ดแล้วมันเข้าไม่ได้ว่ะช่วงนี้เหมือนมี buff party อะนะเนี่ยนะครับ buff party นะเซิร์ฟเข้ายากมากจะเข้าไปดูว่ามีของขายอะไรบ้างเข้าไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วตอนนี้รื้อรื้อ ไอ ดี เจอตัวหนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาเล่นก่อนนะเพราะที่เหลือ ไอ ดี ที่เหลือเนี่ยอีกเยอะผมยังไม่ได้รื้อเลยว่ามีว่าเหลืออะไรบ้างนะครับ เนี่ยมีอยู่ สองพันสองร้อย ล้านนะครับ เออได้ข่าวว่ามีเซียนหกแล้วด้วยแล้วมันไปทางไหนวะไปเซียนหกผมอยากไปดูเมืองเซียนหกอะนะครับมันต้องไปที่ไหนก่อนวะ ผมลืมว่ะนะครับเออก็ดูกันแบบเพลินๆเลยนะครับ หน้าตาเหมือนเดิมฮอนบันนะครับ ฮอนบันเที่ยวรักยันโยกังหนึ่งวันหกร้อย เอ็ม โห สองพันกว่าล้านทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเรท เอ็ม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะเพราะว่าเหมือนว่า คนก็ฟาร์มกันอะนะผมว่านะคนฟาร์มกันอะเยอะโอ้ยตัวนู้นสวย อันนี้อาชีพอะไรร้อยยี่สิบเก้า ธนูนะครับอธรรมนะ โอ้คนเยอะนะนี่ขนาดเซิร์ฟสองนะเนี่ยแต่อย่างว่ามันมีช่วงเป็นเป็นช่วง buff party อะนะ โอเคแล้วเราจะไปนี่ยังไงงื้อเอ้างื้อนี่เพราะแม่ค้ายังอยู่ตรงนี้อย่างว่าต้องส่งห้องอื่นห้องเจ็ดมันเข้าไม่ได้ คุยกับพี่โล้นหน่อย มีอะไรบ้างเอ่ย อืมอืมเดี๋ยว บวกเล่นเลยแล้วกัน มันมันมันเคี่ยวนะครับไม่ได้นานก็ ร้อยยี่สิบเอ่อสามสิบห้าก้อน โอ้ยนี่เซนหกใช่ไหมอ่ะ อย่างจ้าบเลยว่ะเหี้ย สวยจัดเลยอ่ะ เซนหกเซนหกทวน โอ้โหมีแสงที่พื้นแล้วมีเป็นหมอกๆด้วยนะดูใช่ไหม เออใช่สวยดีอ่ะ ถือว่าสวยดีนะ น่าเล่นแต่ยังไม่ได้กลับมาเล่นหรอกนะครับพอดีผมไม่นี่ เข้ามาเอา นี่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมีโอกาสสำเร็จ ห้าเปอร์เซ็นต์ ติดเป้า อ๋อมันใช้แคสอันเนี้ย ผมว่าแตกว่ะเชื่อว่าบวกหกสดไม่มีไม่มี ผมควรเก็บไว้ไหมอ่ะเพราะว่ามันเป็นชุดดาบร้อยยี่สิบเอ้ยไม่เอาดีกว่า อันนี้ดีกว่านะนี่ปลอกแขนแมยูจิน ห้าสิบก้อนโอ้ห้าสิบเอ็ม เฮีย จุกๆเลยว่ะ พอดีรื้อเจอไม่ได้รื้อคือมันมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วอ่ะก็เลยก็เลยเข้ามา อืม ได้อยู่มาพึบพับพึบพับกันหน่อย มามาย้อนมาย้อนรอยกันหน่อยเผื่ออยากกลับมาเล่นนะ เอออะไรอะเข้าวังทอง เข้าไปวิ่งเล่นก็ได้ไม่รู้มีอะไรที่น่าเล่นบ้างเดี๋ยวนี้ สามไม่หายหรอกมั้งสี่อะอ่ะเป็นไง สี่สด แล้ววังทองมันเข้ายังไงวะ เดี๋ยวรอก่อน เราไปไม่เราไปไม่ถูกแล้วอะเราไปเซียนห้าลืมไปแล้วอะไอ้เหี้ยลืมเฉยเลยวะ ผมไม่ได้เล่นนานจัดอะ นี่เซียนอะไรอะเซียนไม่เซียนหน้าเซียนห้านะเซียนหกเหมือนมีแสงที่พื้นอย่างเจ๋งอะ ก็คนยังเล่นเยอะนะเนี่ยเห็นปะ ข้ามชุด สามพันแปดร้อย ล้านโอ้ ไม่น่าไหวข้ามวุฒอะ ข้ามวุฒ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทนะครับถ้าเป็นตีเป็นเงิน เอ็ม อะนะ มนทินอันนี้อะไรอะเป็นมนทินแบบใหม่หรือเปล่าใช่ปะ สิบวัน ใช่ป่าวะทลายภพเหมือนมีหญ้าน้ำเงินคล้ายๆมนทินเหรอ คล้ายๆกันแหละมั้งนะครับแต่มนทินก็แพงกว่าอยู่ดี บอทมังกือเท่าไหร่บังกือมังกรน่ะเจ็ดวันสามร้อยสามสิบสามบาทสามร้อยสามสิบสาม เอ็ม คายศิลาสองร้อยกว่า เอ็ม นะครับอยากทัวร์ตลาดเซิร์ฟเจ็ดนะแต่ว่าเข้าไม่ได้จริงๆว่ะ นะคนแม่งเยอะจัดอะพ้นก็ยังขายได้เหมือนเดิมนะครับเอาไว้กันกันเปอร์รถถ้าเวลร้อยถ้าเวลเนี่ยถ้าถ้ากลัวเปอร์รถก็ใส่พ้นน่ะนะครับตายทีนึงแหวนก็จะหายไปหนึ่งวงใส่สองข้างก็ตายได้สองรอบเปอร์จะไม่ลดนะ เออสิบเจ็ด เอ็ม สิบเก้า เอ็ม นะครับก็ดูกันไป นะครับไม่ อันนี้อนา อันนี้น่าจะเป็นยันที่เอาไว้แบบกลัวคนมาแจมแจมที่เราฟาร์มอ่ะเป็นเหมือน อัญเชิญธงแสดงอาณาเขตของตัวเองนะประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคอยู่นะ อืมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวต้องกลับมารื้อฟื้นหน่อยละนะครับเพราะว่าผมนี่ดุ้นสดเลยเข้ามาไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะเนี่ย เข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวผมไปดูก่อนเออวังทองเมื่อกี้มันขึ้นแล้วอะแล้วเราเข้าไปได้ยังไงอะนะครับ มันต้องรอเท่าไหร่กี่ซุ่มกี่ทุ่มวะสี่ทุ่มไหม วังทองนี่น่าจะช่วงสี่ทุ่มถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ยเฮีย นินเซียนหกอย่างเท่เลยว่ะ ผมชอบแสงที่พื้นอะเท่จัดเลยว่ะเฮ้ย นะครับเซียนหกอ่าดูส่องของไว้ก่อนก็ได้เขาบิวาร์ปไปแล้วนะครับ เหมือนเอาไว้ฟาร์มนะใส่เซตฟาร์มหมูมีกันในการสิบเจ็ดแล้วนั่นมีถึงกันยี่สิบหรือเปล่า มังกรสวรรค์เออมังกรกิจกรรมเดี๋ยวนี้มังกรเป็นกิจกรรมแล้วเหรอ แล้วทำยังไงวะ แล้วย้ายไปไหนอะย้ายไปยังนอกยุทธภพคืออะไรวะเอากดไปแล้วอะ เออภายในคฤหาสน์ที่ไม่รู้จักร้อยสามสิบอันนี้คือดันเหรอ เออไม่สามารถรบกวนสอบถามเร็วสอบถามเลเวล เข้าไม่ได้อันนี้คือเหมือนเป็นดันเป็นห้องฝึกยุทธภพอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะใช่นะประมาณนั้นนะครับ อืมเดี๋ยวต้องวันไหนเดี๋ยวมานะนั่งดูก่อนว่ามันเล่นยังไงโอ้ยเฮียทำเอ้ยทำไมแสงอันนี้เป็นแสงสีเหลืองอะ แสงที่พื้นขึ้นอยู่กับธาตุอาวุธเหรอหรือทำไม เป็นอธรรมแล้ว แล้วทำไมพื้นเหลืองอะ มันต้องม่วงตามสีแสงหรือเปล่า ธาตุไหมอะ ธาตุไฟไม่ใช่อาวุธไฟไม่เกี่ยวกับธาตุมันดูจากอะไรอันนี้ เฮ้ยแสงอย่างเท่เลยว่ะเซียนหกไอ้เหี้ยโคตรจ้าบเลยอะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับ แล้ววังทองกูไปไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นเข้าได้เลย เดี๋ยวเราวิ่งไปดูก่อน ผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องไปเมืองไหนนะถ้าเราจะไปเออเซียนห้าแต่ไม่มั่นใจว่าการที่เราจะไปเซียนหกเนี่ยมันบังคับ มันบังคับเลเวลหรือเปล่านะครับว่าคลาสเซียนไหนเพราะว่าเมืองเซียนห้าก็ต้องเออเซียนสองหรือเซียนสามขึ้นถึงจะไปได้ถูกป่ะเมืองเซียนห้าแต่ส่วนเมืองเมืองส่วนเมืองเซียนหกก็ อาจจะบังคับเซียนสามไปหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะ คุมอะไรอ่ะ อันนี้นี่นี่เข้าวังทองแล้ว นะเข้าไปวิ่งเล่นมันมีอะไรให้เล่นบ้างวะวังทองเดี๋ยวนี้มีคนไหมอะช่วงบัฟปาร์ตี้อาจจะไม่มีคนเล่นก็ได้นะเนี่ย ได้อยู่อ้าวนี่ วังทองสี่นาที ห้าสิบกว่าวินะครับ โอ้โห ไม่เห็นมีคนเลย เข้ามาทำอะไรวะเนี่ย อันนี้เซียนสามฝ่ายอะไรเนี่ย เซียนสามฝ่ายทำน่าจะธรรมะเออธรรมะถูกแล้วนะครับ นินจา ยังมีคนวออยู่ใช่ไหมเนี่ยเซียนสาม ตึงปีอะเอ้ยเดี๋ยวนี้แม่งแจกมังกรเป็น สัตว์เลี้ยงเลยเหรอวะ มังกรกิจกรรมเนี่ยมังกรสวรรค์เนี่ยมันก็คือมันเหมือนมังกรที่เป็นตัวแรนะก่อนที่ผมจะเลิกนี่ผมว่ามังกรมันแรมากเลยนะเดี๋ยวนี้แจกเป็นกิจกรรมอยู่แล้วมังกรราคาเหลือเท่าไหร่วะนั่นน่ะ ให้กูทำอะไรวะเนี่ยไม่มีคนเลยออกไปออกเถอะจริงๆ นะไม่มีคนไม่มีคนเลยอ่ะไม่เห็นมีคนเข้ามาเลยมีอยู่สี่ห้าคนแล้วไม่มีมังกรหมดเลยกูจะกลับยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงยอนบีผมเจอเมืองแล้วนะครับผมเจอเมืองแล้วยอนบีอ่ะ เออ เอาเวละออกไม่ได้ด้วยออกไงวะ ไม่น่าเข้ามาเลยกู อืม ย้ายได้ไหมอะย้ายยังเมืองอันไหนวะที่มัน หลบหนี อ่ะโอเคเมื่อกี้ผมออกเกมเข้าใหม่มาแล้วนะครับ ไม่ไหวนะพอดีแม่งนี่ดิ เล่นมันไม่มีคนเล่นนะอันนี้เซียนอะไรเซียนห้า คนก็ถือว่ายังเล่นเยอะนะเหมือนวิ่งมาเข้ามาส่องของให้ดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยในมังกรสวรรค์เนี่ยกิจกรรมทำยังไงอะเพื่อนๆเล่นกันอยู่ก็ลองบอกดูได้นะ เออแล้วเราก็เดี๋ยว อันนี้ อันนี้เซียนสองดองคาร์ธนู ก็ยังถือว่ามีคนเล่นนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีนี่ละห้าสีสันผมจำได้ นะครับจำได้ครับคาว่าห้าสีสันมันเอาออกไปแล้วใช่ไหม นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นั่นแหละ นะครับเออแล้วอันนี้มันช่วงสี่ทุ่มมันไม่น่ามีวออะไรหรือเปล่า มีแค่วังทองเฮ้ยก็มีอยู่นะอันนี้วออะไรอ่ะ คนเยอะอยู่นะทำไปเล่นเถอะ สี่ทุ่มวออะไรวะ เออเยอะอยู่นะครับก็ถือว่ายังคนยังเล่นเยอะนะครับไม่น้อยนะ อย่างว่าโยกังมันมีคนเล่นตลอดแหละนะครับนะเกมมันสนุกอยู่อะนะก็ยังสนุกอยู่แล้วตอนนี้ไม่น่ามีห้าสีมันก็น่าจะพอเล่นพอฟัดกันได้หรือเปล่าอาชีพต่างๆแต่เนี่ยมันเป็นของกิจกรรมแน่นอนไอ้มังกรตัวเนี้ยเพราะเห็นคนใส่ทุกคนเลย บัฟกันแหลกเดี๋ยวดูก่อนเซียนอะไรเซียนสี่เหรอ หรือว่าเป็นกิล หรือวอกิลวออะไรหรือเปล่า ราชาเทวทูตยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยกิลคุณบอยเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นของเซียนสี่หรือเปล่าเพราะเห็นเซียนสี่ยืนหมดเลยอะ ร้อยยี่สิบก็มีนี่หว่า อันนี้เซียนอะไรอะนี้เซียนสี่ดองคาร์ดผมว่าสี่ทุ่มนี่เป็นของเซียนสี่หรือเปล่าวะลืมเวลาเหมือนกันวะ อืม ดงประดับก็โอเคก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม ถุงแตกชื่อคุณคุ้น หืม อะไรวะเนี่ยพระของน้องถุงแกงหรือเปล่าวะเนี่ย เซียนหนึ่งเนี่ย เหี้ยใช่เหรอวะเหมือนเลย เออช่างแม่งแล้วกันนะครับ เนี่ยเพิ่งเพิ่งเหมือนเพิ่งวอกันเสร็จอะก็อดซิลล่าเออใครเอ่ย เนี่ยเออพื้นเนี่ยมันมันดูจากอะไรหรือดูจากอาชีพต่างๆอันนี้เป็นพระนะครับพระธรรมพื้นสีเขียวเป็นหมอกหมอก แสงแสงเท่ดีนะ ก็โอเคอ่ะจ้าบอยู่นะครับ อย่างว่าก็เนี่ยคือโยกัง <laughs> อันนี้เอ่ออาชีพอะไรนี่ดองเซียนหนึ่ง นี่ธรรมะใช่ไหมดองเซียนหนึ่ง ใส่ประดับเช่าอู้ประดับเช่าสิบเลยเหรอ ไม่ค่อยจะ drop เท่าไหร่เลยนะเนี่ยประดับเช่าสิบเนี่ย ละมุน นี่อะไร อันนี้เซียนหก เออเซียนน่าจะเซียนห้าหรือเปล่า พื้นยังไม่แสงอะ เซียนหกอันนี้ว่ะ นินจาธรรมะเซนหก อย่างเท่เลยครับเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต้มนี้น่าจะเป็นวังทอง แป๊บหนึ่งผมไปยังหมู่บ้านก่อนก็มาทัวร์กันเล่นๆนะครับ นะหรือฟื้นความทรงจำกันนิดนึงนะครับ นะเล่นกันอยู่หรือเปล่ายังเล่นฮอนบันเวลเท่าไหร่กันแล้วก็ คอมเมนต์ให้อ่านบ้างนะจะได้รู้นะครับว่าเล่นกันอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นพื้นเหลืองสตอมสตอมมี่ นะโนโฮร้อยหกสิบสี่นะครับโนโฮร้อยหกสิบสี่ โนโฮอาวุธยังเหมือนเดิมเลยหรือเขายังไม่ได้เปลี่ยนอาวุธ อ๋อเขาใส่อาวุธเวลร้อยนี่ว่าเอ้ยเฮียกูจอง เออร้อยหกสิบอาวุธเหมือนเซียนห้าเลยคล้ายๆเลยนะผมจำได้ไอ้สามแฉกเนี่ย เหมือนทวนน่ะ อืม แล้วถ้าเราจะไปเมืองเซียนหกผมว่าน่าจะไปไม่ได้น่าจะต้องเซียนสามขึ้นหรือเปล่าอันนี้จากที่ผมคิดเองนะก็ยังไม่ได้ดูข้อมูลเหมือนกัน โอ้ยคุมพึ่งยังเท่เหมือนเดิมเลยว่ะซา จับจัดเลยว่ะ อันนี้หายากอยู่ไหมอะคุมพึ่งคุมที่เราหลงรักปีก สวยด้วยอันนี้เป็นสีทองแดงนะมันจะมีสีทองแดงสีเงินสีทองป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ก็เป็นมังกรกิจกรรมเหมือนกัน เออเดี๋ยวเป็นมังกรกิจกรรมเออไอเทมจะถูกลบตามเว็บไซต์เพิ่มพลังโจมตี monster ใหญ่ห้าสิบพลังป้องกัน monster ใหญ่ห้าสิบอืม อันนี้ประดับไม่บวกแต่ชุดเป็นของเวลร้อยห้าสิบเอ้ยไม่ชุดจะเป็นของร้อยหกสิบแต่เท้าเป็นร้อยห้าสิบ เล่นอู้ ทวนเล่นหลบหลีกเหรออ๋อเป็นทวน แล้วทวนเวลสองน่าจะฟาร์มหรือเปล่าเอาเน้นปานนะ หมอโหดกระโดดฮิวชื่ออย่างเท่เลยว่ะ คนเล่นเยอะนะทำเป็นเล่นไปเถอะไม่น้อยนะวินเนอร์ อันนี้เป็นดองเซียนเซียนห้านะครับนะยังเล่นเซียนห้าอยู่ แต่นินเป็นเออไม่ใช่อ่ะพระเป็นเซียนห้าแต่ว่าพินเป็นเซียนหก ส่วนใหญ่เขาก็ใส่คุมเราก็เลยไม่เห็นชุดนะครับว่าจ้าบแค่ไหนแต่อาวุธก็ถือว่า อาวุธก็ไม่ใช่อาวุธน่าเซียนหกนั่นแหละเพราะไม่คุ้นเลย เออใช่เท่ว่ะอาวุธวิน ร้อยหกสิบอย่างจ้าบเลยครับ เอาเรื่องนะเดี๋ยวมาทำตี้ฟาร์มดีกว่ามั้งเออ จะกลับมาเล่นคงมาเล่นสายฟาร์มดีกว่า กลับมาสายเออหลังจากนี้สิบนาทีศึกชิงเจ้ายุทธจักรเซียนหกของแต่ละอาชีพจะเริ่มต้นไม่รู้ว่าเซียนหกมันเปล่า อยากมีตัวมาไลฟ์เหมือนกันนะใครมีตัวมาให้ ไลฟ์หน่อยดิ จะมาทำคลิปเอาแล้วตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมันตีแล้วมันได้อะไรอ่ะ ไก่มาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนี้ไก่มัน มันอยู่ในเมืองเลยเหรอเป็นสัตว์เป็นสัตว์มอนเวล เป็นสัตว์มอนใหม่เหรอ ใช่ไหมเป็นสัตว์มอนเวลหนึ่งเหรอ ทำไมอ่ะมันได้อะไรไม่เห็นได้เลยเลย <laughs> ยังมียันไก่เลยเหรอขี่ได้ป่าวะกูขอขี่หน่อยดิ อืม มันทำอะไรอ่ะเพื่ออะไรเนี่ยไก่เนี่ย เอาไปตายหมดตายห่าหมดแล้ว นี่อะไรเซียนสอง ก็ได้อยู่นะคนเล่นโคตรเยอะเลยเยอะเหมือนเดิมอ่ะ นี่ขนาดห้องสองนะ ดูดิเนี่ยมังกรกิจกรรมแน่นอนเดี๋ยวเราต้องไปดูในเว็บไซต์ว่ามันแจกไงโหเหี้ยมังกรดูเกลื่อนจัดเลยวะ ไม่ดูแลเลยพอมีเอาเอามังกรเข้ากิจกรรมมา <laughs> แต่ผมว่ามันก็ไม่น่าแลแล้วป่าวะ เอาแล้วกูใช้ skill ไม่ได้วะเนี่ย นี่ไงซึ่งนี่ทิมเข้าไปที ได้อะไรอ่ะไม่เห็นได้เลยเลย หรือว่ามันเอาไว้ฟาร์ม เลเวลหนึ่งไก่ยักษ์ มันเอาไว้ทำอะไรวะ ไม่รู้ว่าไว้ทำหาอะไรก็ไม่รู้อ่ะอืม นี่หรือเปล่ากิจกรรมอยู่นี่หรือเปล่า พี่มุกแล้วเปล่า อาจารย์คุณสมบัติอันนี้อะไรไม่รู้ ไม่น่าใช่แล้ว นี่ไงหมูเขาเรียกว่าใส่หมูตีได้แค่ไก่ โอเคนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาทัวร์ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพราะไม่รู้จะทำอะไรมัน ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันต้อง มันไปยังไงเมืองไหนอันนี้เซนห้าโนโฮ แต่อย่างว่าโยกังมันจะ สนุกตรงที่ภาพการ์ตูนเขาสวย ภาพการ์ตูนน่ารักนะโยกังภาพคือ เกมยุคเก้าสิบก็จริงแต่ภาพยังยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลย หำน้อยนะ สวยอยู่วันนี้ดองเซนห้าไม่ก็อาจจะเล่นเซนห้าอยู่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมมังกรขี่เท่เหมือนเดิม นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะโอ้นกเต็มเลย นี่มัน ที่เลี้ยงสัตว์ปีกหรือเปล่าเนี่ยเต็มเลยทั้งมังกรนกอะไรเต็มเลยมังกรเต็มไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันไหนก็เดี๋ยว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 ผม เดี๋ยวลองไล่ไล่ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา ทำคลิปให้ใหม่แล้วกันนะครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็อย่าลืมนะติดตามกดติดตามกด ถูกใจไว้ด้วยกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับนะก็ยังไม่ได้ถือว่ากลับมาเล่นเต็มตัวหรอกแค่เข้ามาทัวร์นิดนึงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างตัวก็คนยังเล่นเยอะเหมือนเดิมนะครับจะไปทัวร์ห้องเจ็ดก็ไม่ไหวโอเคนะครับก็เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ